นี่ครับการแข่งขันกีฬาของเรานะครับ ตัวนี้ นี่ ถ้านักกีฬาบาดเจ็บของเราตอนนี้เขาอาจจะ
นอนได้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 
โอ้ กองเชียร์
นี่
ของทั้งสองทีมตอนนี้ก็ไม่แผ่วเลยนะฮะ เดินไปหาแฟนๆได้เลยนะฮะ
พักก่อน
เสียงตบมือให้น้องด้วยนะครับ
ขอเสียงให้พี่มาร์คหน่อยครับ
โอเคครับยังสามารถเดินออกไปได้แต่ว่าอาการ โอเคครับ
ต้องพักก่อนครับพักก่อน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 
พักก่อนนะครับ
นะครับตอนนี้วางแผน
ผมก็เพิ่งเป็นเมื่อ3 เดือนที่แล้ว
เป็นเพราะเล่นกีฬาเหรอครับ
เป็นเพราะโดนเมียถีบครับผม
ขอบคุณมากครับ นี่คน
เนี่ยแล้วคุณก็มาชมกันอีก
ไม่ได้
ผมอุตส่าห์ให้ข้อมูลน้องๆเขา
อันนี้คนหา
คุณก็มาชมผมอย่างนี้
ของดี เฟิร์สวันกำลัง
เขารู้ไหมฮะเขาพูดโดยที่ไม่มีเสียงนะฮะ
เตรียมแฟนๆอยู่
รู้ไหมเนี่ยเสียงไม่ออกเนี่ย
ขยันบอกแผนด้วยนะฮะแต่ไม่มีเสียงนะฮะ
มีเพื่อนไปบอกแล้วนะครับ
ติตีฮะไหนพูดอะไรกับกล้องหน่อยฮะ
ครับ
บอกอะไรกับกล้องหน่อยฮะติตี คุณนี่ขยันพูดขึ้นมาครับแต่ไม่มีเสียงนะฮะ สุดยอดจริงนี่ฮะ
แล้วกลับมาให้ข้อมูลน้องๆก่อนถ้าเกิดว่าเล่นกีฬาแล้วมีอาการแบบเมื่อครู่เนี่ยประคบน้ำแข็งนะฮะ น้ำแข็งเบื้องต้นก่อนประคบเย็น ให้อาการมันทุเลาลงก่อนนะครับ
ครับ
นี่ครับ ตอนนี้นักกีฬากำลังวางแผนสำหรับ quarter ที่2ยังไม่จบ quarter ที่2นะฮะตอนนี้
ครับ
กลับสู่เกมครับ
โอ้ยเหลือเกือบ4 นาที quarter ที่2โอ้โห โมเมนตัมตอนนี้นี่อยู่ที่ซันนี่บูนะครับ
เอาฮะเอาไปรวมทีมเฮกันแล้วฮะตอนนี้
อ้าวเดี๋ยวอ๋
รวม
อซันนี่บูมาให้กำลังใจพิงค์ทันเดอร์ด้วยครับผม ดีครับ ดีเป็นภาพที่น่ารักครับ
ครับผม
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันบอกให้สู้ๆดิ
เอางี้ไหมล่ะปล่อยแต้มไหลสัก10 แต้มได้ปะล่ะ
โอ้โห
อ้าวก็การให้กำลังใจกันมันจะได้สูสีปล่อยไหลสัก10ได้ไหมล่ะ
เฮ้ย กีฬา
เนี่ยเป็น19 23ได้ปะล่ะ
ใจเย็นดิ การแข่งขันกีฬาน้องซ้อมกันมาต้องทำให้เต็มที่
เอาละครับ